ขณะนี้ทางสถานีให้สัญญาณปล่อยรถท้องถิ่นเที่ยวขึ้นขบวนที่ 427 ออกจากสถานีบุรีรัมย์ครับ ออกจากสถานีบุรีรัมย์ไปแล้วหยุดรับส่งผู้โดยสารที่ป้ายอยู่รถบ้านตะโก สถานีห้วยราช สถานีกระสังเป็นสถานีต่อไปครับ
เพื่อความปลอดภัย โปรดอย่าชะโงก หรือยื่นอวัยวะส่วนเหนือส่วนใดออกนอกรั้วรถขณะขบวนรถวิ่ง ท่านอาจจะได้รับอันตรายร้ายแรงได้ ขอบคุณค่ะ